คลิปแล้วไม่มีคนดูแก้แบบนี้นะครับ มีใครในที่นี้เป็นมือใหม่ในการทำคลิปวิดีโอกดกดสองให้หน่อยครับ ใครในที่นี้เป็นมือใหม่ในการทำคลิปวิดีโอเลยตอนนี้ในการสร้างตัวตนกดสองให้หน่อยครับว่าคุณเป็นมือใหม่นะครับอ่ะพี่มาหน่อยครับ ใครที่เป็นมือใหม่กดสองมาเลยนะครับอ่าใครเป็นมือใหม่ถ้าคุณฟังย้อนหลังนะครับ คุณก็กดย้อนหลังมาด้วยนะในหลายๆช่องทางที่คุณฟังอยู่หูสองเยอะมากเลยนะครับ แล้วขอถามคำถามคุณว่าวันนี้เนี่ย สิ่งที่เราคิดว่ามันไม่มีคนดูอะเราคิดว่าเพราะอะไรลองวิเคราะห์ช่องตัวเองก่อน ว่าตอนที่มันไม่มีคนดูเพราะอะไรอย่างอย่างตอนที่โอป้านะครับเพิ่งเข้ามาในช่อง TikTok ใหม่ๆเลยก็ไม่ค่อยมีคนดูเหมือนกัน ข้อหนึ่งเนี่ยโอป้ามองว่าตอนนั้นที่มันยังไม่มีคนดูเพราะว่าอ่ะเราลองวิเคราะห์ตัวเองมาดูครับอย่างตอนนั้นที่โอป้าคิดว่าไม่มีคนดูข้อหนึ่ง เราทำคลิปยังไม่สวย นะครับแล้วก็แสงยังไม่สะดุดเสียงยังไม่สะดุดเนื้อหาก็อาจจะยังไม่ได้โดนใจในตอนนั้นรวมถึงเรายังไม่ได้มาต่อเนื่องหรือเป็นที่รู้จักด้วยนะครับในตอนนั้นคือเมื่อก่อนเนี่ยสมัคร TikTok ไว้นานแล้วนะตั้งแต่สมัยทำงานประจำเอาไว้เก๊กหล่อเก๊กเท่เฉยๆไม่ได้แบบว่าจะเอามาแบบลงความรู้แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้มีความต่อเนื่องอะไรมันเป็นเหมือนช่อง entertain นะแล้วตอนแรกๆเราก็ลงแต่อาหารทำให้ TikTok เนี่ยก็อาจจะมองว่าเราเป็นช่องอาหารก็ได้นะครับมันก็เลยทำให้แบบไม่มีคนดูด้วยอันนี้ของโอป้านะครับสวัสดีครับพี่นุชีและพี่ๆเหรอครับลองวิเคราะห์ดูนะครับสวัสดีครับพี่แอนลองวิเคราะห์ดูว่าเอ๊ะถ้าเราทำคลิปแล้วไม่มีคนดูทำไมมันถึงไม่มีคนดู เอาแบบไม่เข้าข้างตัวเองไงนะ บางครั้งเราบอกว่าเราทำคลิปดีแล้วแต่มันอาจจะอาจจะนะ ไม่ได้มีสาระที่เกี่ยวกับคนดูเขาจึงไม่ดูก็ได้ใครคิดว่าใช่พิมพ์ใช่หรือบางทีคลิปนั้นไม่ได้มีสาระอะไรเลยยิ่งไปกว่านั้นเขาก็ไม่ดูอีก เอาง่ายๆครับหลักการที่จะทำให้คลิปมีคนดูก็คือว่า ทำคลิปไปแล้วเรื่องนั้นเกี่ยวกับเขาเราต้องพูดในสิ่งที่เขาอยากฟังไม่ใช่แค่เราอยากพูด อืมบอกเลยถ้าเราไปพูดในสิ่งที่เราอยากพูดโดยไม่รู้เลยว่าเขาอยากจะฟังหรือเปล่า แบบนี้เขาก็ปัดหนีก็ได้เช่นวันนี้คุณแค่ฝันดีราตรีสวัสดิ์ ถามว่าวันนี้ ถ้าคนไม่คิดอะไรมากก็อาจจะกดไลค์ให้คุณ อาจจะกดมาดูคุณแต่ถามว่า มันทำให้เขาดีขึ้นไหม ก็ไม่ได้ดีขึ้นครับมันก็แค่เรื่องทั่วๆไปคือฝันดีกู๊ดไนท์สวัสดีตอนเช้า จริงปะสวัสดีครับพี่เหมียวครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราแบบสวัสดีกู๊ดไนท์ถามว่าอยากทำได้ไหมก็ทำได้ครับเอาที่แบบชอบเลยแต่ว่า นั่นก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่มันอาจจะมีคนดูน้อย คือบางคลิปเหมือนกันเป็นคลิปการ์ตูนแล้วก็ใส่เพลงเฉยๆ มันไม่มีอะไรเลยอ่ะ แล้วคุณจะถามโอป้าว่าทำไมคลิปฉันไม่มีคนดูก็คลิปคุณไม่มีอะไรเลยอ่ะ ไม่มีสาระที่จะทำให้เขามีอะไรเพิ่มคือมีชีวิตที่ดีเพิ่มมีเงินเพิ่มมีอาชีพเพิ่มมีโอกาสเพิ่มหรือคิดดีได้เพิ่มขึ้นหรือเปลี่ยนความเชื่อได้ใหม่สวัสดีครับพี่ทิพย์นะครับ จริงไหม คลิปที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลง พูดถึงแต่ตัวเองไม่เคยพูดถึงเขาเลยเขาก็คือลูกค้าคุณน่ะหรือคนที่อยากจะได้มาตามช่องคุณคลิปไม่เคยพูดถึงเขาแล้วทำไมเขาต้องจ่ายเวลาฟังใครคิดว่าใช่พิมพ์ใช่ อ่าวันนี้มาสิบห้าทีนะครับแต่ว่าเนื้อหาเน้นๆแน่นอนครับเพราะว่าไม่อารัมภบทนาน นั่นคือข้อแรกครับใครเข้าใจข้อแรกครับว่าทำคลิปต้องพูดในสิ่งที่เขาอยากฟัง อ่ะแล้ววันนี้คุณเป็นช่องอะไรล่ะยกตัวอย่างคุณเป็นช่องที่ขายคอลลาเจน ลูกค้าอยากฟังอะไรลูกค้าอยากฟังว่าคอลลาเจนผลิตจากโรงงานไหนเหรอ ซึ่งมันไม่เกี่ยวกับเขาเลยว่าเฮ้ยคอลลาเจนผลิตจากโรงงาน เอ บี ซี เขาไม่ได้อยากรู้ ถ้าช่องคุณเป็นคอลลาเจน คุณก็ควรพูดว่าผลลัพธ์จากการกินคอลลาเจนมันเป็นยังไงอ่าตามตามโค้ดปังแน่นอนครับมึงครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณเป็นช่องคอลลาเจน สิ่งที่เกี่ยวกับเขาคืออะไรล่ะไม่ใช่โรงงาน ถ้าวันนี้สวัสดีครับทุกท่านนะครับที่คิดถ้าเราพูดเกี่ยวกับโรงงานประวัติแบรนด์การผลิต เขาไม่ได้สนใจครับลูกค้าไม่ได้ซื้อสินค้าแต่ลูกค้าซื้อผลลัพธ์ จากสินค้าของคุณครับคนกินคอลลาเจนทำไมครับบอกว่าป้าหน่อยคนกินคอลลาเจนทำไม อืมคนกินคอลลาเจนทำไมครับ อยากสวยอยากใสอยากมั่นใจอยากดูดีขึ้นจริงไหมจริงไหมใครคิดว่าจริงพิมพ์จริงสวัสดีครับพี่แบล คนกินคอลลาเจนเพราะอยากดูดี อยากขาว แล้วเวลาคุณขาวคุณขาวไปทำไมคุณอยากเป็นจุดสนใจเวลาคุณไปร้านคาเฟ่คุณอยากจะสวยขึ้นคุณอยากจะให้คนรักสัมผัสร่างกายคุณอยากจะให้คนรักแบบ หยุดมองที่คุณคนเดียวคือผู้หญิงผู้ชายมันก็อยากสวยอยากดูดีแล้วมันมั่นใจแล้ววันนี้ช่องคุณพูดแต่โรงงานพูดแต่วัตถุดิบการผสมหรือมากินโชว์ถามว่าทั้งหมดนี้มันเป็นเรื่องของใครเรื่องของเรา จริงไหมใครคิดว่าจริงเมมจริงมันไม่ใช่เรื่องของเขาเลย แสดงว่าถ้าวันนี้คุณหยิบหยิบคอลลาเจนมาสมมติอันนี้เป็นคอลลาเจน กินแล้วขาวแน่นอนค่ะ ถามว่าเกี่ยวกับใครครับเกี่ยวกับคุณน่ะ ก็คุณเป็นคนกินเขาไม่ได้กินเลย แล้วคุณก็ไม่ได้ดูผิวขาวเฟร่อ นะ มันก็เลยไม่รู้ว่าจะฟังไปทำไม อ่าเปิดช่องใหม่ค่ะทำคลิปเมื่อวานเกือบครึ่งหมื่นวิวแล้วสุดยอดมากเลยพี่แพทเออสุดยอดสุดยอดนะครับอ่ะ อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับ เออ เออขอบคุณมากขอบคุณมากนะครับที่มาอัปเดตให้ฟังแป๊บหนึ่ง อ่ะโอเคนะครับขอบคุณมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับหลายครั้งเนี่ย เราไปพูดแต่สิ่งที่เราอยากพูดเกินไป ลูกค้ามีความคาดหวังมากๆ ที่จะได้รับอะไรบางอย่างจากช่องคุณ ขาวขึ้น สวยขึ้น มั่นใจขึ้น มีพลังงาน มีแรงบันดาลใจมากขึ้น มีวิธีการมากขึ้น มีอาชีพที่ดีขึ้น มีสูตรลับอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาได้เงินเยอะขึ้น อันนี้เป็นต้น ทำให้เขาดีขึ้น เพราะฉะนั้นคุณจำคอนเซปต์นี้ไว้เลยว่าทำไมเวลาเราทำคลิปแล้วไม่มีคนดู คำถามคือสาระมันเกี่ยวกับเขาหรือเปล่า มีใคร get ข้อแรกครับ พิมพ์ get เลย วันนี้มานิดเดียวนะ แต่ว่ามาแบบเป้งๆ แต่ถ้าใครอยากย้อนหลังก็ย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube ได้นะครับ อ่ะใครอยากย้อนหลังก็ย้อนหลังที่ช่อง YouTube ได้นะครับ เดี๋ยวลงไว้ให้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อแรกจบไปแล้ว ข้อที่สองทำไมทำคลิปแล้วไม่มีคนดู ข้อแรกนะ มันต้องเกี่ยวกับเขา เขาถึงหยุดฟัง โอเคเนาะ โอเคเนาะ TikTok โดยเฉพาะ TikTok คุณไปพูดเกี่ยวกับตัวคุณไม่มีใครอยากฟัง อันต่อมาครับ เมื่อเขาเข้าคลิปคุณ เขาต้องเปลี่ยนในระดับหนึ่งไปในทางที่ดีขึ้น อันนั้นแหละครับ ที่จะทำให้เขาอ่ะยินดีจ่ายเงินให้คุณ หรือยินดีจ่ายเวลาให้กับคุณครับ ถ้าเขาฟังคลิปคุณ แล้วมันมีประโยชน์ทำให้เขาเปลี่ยน หรือทำอะไรบางอย่างได้เลยทำให้เขา action now ลงมือทำเลย อย่างเช่นคุณสอนการใส่ข้อความใน TikTok แล้วเขาดูปุ๊บ เขาทำได้เลย ดีจังเลยใส่ข้อความได้แล้ว อันเนี้ยเขาชอบคุณเลย มันง่ายแบบนี้เลยครับ อะไรที่มันทำได้ทันที ทำสิ่งนั้นในคลิปคุณครับ ทำยังไงก็ได้ให้คนดูเกิดการนำไปใช้ แล้วก็ได้ผลระดับหนึ่ง จนเขารู้สึกเองว่าอยากไปต่อ แล้วเขาค่อยมาหาคุณ อันนี้เป็นต้น ใครเข้าใจข้อสองครับ พิมพ์ข้อสองครับ บอกแล้วเราไม่อารัมภบทนะ มาปุ๊บพูดเลย แล้วก็ไป วันนี้อาจจะมาแบบเร่งๆหน่อยนะ อย่างที่บอกนะครับ กินกินวันเกิดล่วงหน้านะครับ พรุ่งนี้วันเกิดแต่ว่ากินวันนี้นะครับ พรุ่งนี้ไม่ว่าง พรุ่งนี้เทรนแบนทั้งวันเลยนะ ข้อสองเยี่ยมมากเลย สุดยอดมากครับ น่ารักเนาะ ช่องทาง TikTok ก็น่ารัก ช่องทางเพจก็น่ารักนะครับ สวัสดีครับพี่ชวันรัตน์นะครับ โอเค ตั้งใจเรียนนะครับ เราดูหลายช่องทางเหลือเกิน ข้อสองฟังได้ประโยชน์ใช่ครับ เช่น เขาเขารู้สึกจิตตกเครียด รู้สึกไม่มั่นใจตัวเองอ่ะแต่ว่าคลิปนี้คุณพาเขามั่นใจตัวเอง เช่น ให้สำนึกรู้คุณให้เขามั่นใจตัวเอง เขาแบบ จากที่เขาจิตตกเครียดเขารู้สึกสบายใจขึ้น อันเนี้ยเขาจะชอบคุณ ข้อที่สามครับ เวลาทำคลิปแล้วไม่มีคนดูไม่ได้เกี่ยวกับฐานแฟนเลย โดยเฉพาะใน TikTok เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ากังวลไปโดยเฉพาะตอนนี้ถ้าคุณสร้างตัวตนใน TikTok ครับ คุณมีฐานแฟน ไม่เกี่ยว ต่อให้วันนี้คุณมีศูนย์ ศูนย์ follow นะ ก็มีสิทธิ์คลิปเป็นไวรัลได้ครับ เนื่องจากค่าการเข้าถึงมันเปิด open มากๆ ใน TikTok สวัสดีครับพี่บง เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่าไปยึดติด follow แต่ให้ยึดติดว่าวันนี้ฉันให้อะไรคน ฉันน่ะให้อะไรคน ทุกครั้งคุณต้องถามคำนี้เสมอในเวลาที่คุณจะออกมาทำคลิป ฉันให้อะไรคนพิมพ์เนี่ยครับ ถามตัวเองก่อนทำคลิปครับ ฉันจะให้อะไรคน คือคลิปนี้เขาจะได้อะไร เออ ฉันจะให้อะไร มากกว่าการที่ฉันจะไปเอาอะไร สองคำพูดนี้ต่างกันนะครับ ฉันจะให้อะไรกับฉันจะเอาอะไร เมื่อไหร่ที่คุณคิดว่าฉันจะเอาอะไร คลิปคุณมันจะ คือมันเหมือนคนอ้าปากก็เห็นลิ้นไก่อะคุณ จริงปะมันเหมือนคนอ้าปากก็เห็นลิ้นไก่ เพราะฉะนั้นเนี่ยฉันจะให้อะไร ไม่ใช่ฉันจะเอาอะไร และทุกครั้งเวลาทำคลิป ให้มันมาจากแรงบันดาลใจคุณจะดีกว่า เช่นอายกตัวอย่าง มีใครเคยกินอาหารอร่อยๆ แล้วอยากบอกเล่าให้เพื่อนฟังว่าเฮ้ยแก ร้านคาเฟ่นี้แบบเครื่องดื่มอร่อย ร้านเนี้ยอาหารอร่อย คุณอยากบอกเพื่อน เออ มีใครเป็นอย่างนี้ไหม เจอของอร่อยอ่ะ แล้วไปโฆษณาให้บ้านเมืองเขา โดยที่เขาไม่ได้จ่ายค่าโฆษณาให้คุณเลย แล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ย เฮ้ยพี่บงส้มตำร้านนี้อร่อยพี่บงมาอุดรต้องกินร้านนี้นะพี่บง เฮ้ยแจ่วฮ้อนร้านนี้อร่อยนะพี่ชวันรัตน์ถ้ามาอุดรต้องกินร้านนี้ เออ เอาแบบนั้นเลยครับ เวลาที่คุณทำคลิปวิดีโอแล้วมันดูเป็นธรรมชาติแบบนี้ คนชอบ จริงๆ จริงไหม คุณไม่ชอบคนที่ดูเฟก คุณไม่ชอบคนที่ดูตอแหลบ้านเราเขาเรียกเนาะ คุณชอบคนที่เรียวๆ เป็นธรรมชาติใช่ไหมครับ เพราะว่ามันดูเข้าถึงง่าย อะไรที่มันมีเส้นบางๆระหว่างความห่าง คนไม่ค่อยชอบ เพราะคนรู้สึกว่ามันเอื้อมถึงยาก เพราะฉะนั้นอย่าทำตัวสูงเกิน หรืออย่าทำตัวต่ำเกินไป เอาเป็นว่าเอาที่มันสัมผัสได้ก็พอ สวัสดีครับพี่ยองใยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ว่าตอนนี้คุณจะขายคอลลาเจนทำบัญชีทำประกันพรบหรือทำธุรกิจใดอยู่ ใส่ความความเลียวของคุณน่ะ ใส่ความเป็นตัวเองเข้าไว้ อย่างโอป้าเนี่ยเป็นคนที่ชอบใส่ที่เป็นชุดสีดำมากๆ คุณก็จะเห็นโอป้าใส่ดำอยู่ตลอดจริงไหมครับ มันคือจริตของโอป้า หรือการที่ทำทรงผมแบบนี้ ปากแดงแบบนี้ มันคือสิ่งที่เป็นโอป้าถูกป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องของความเลียว อันนี้สำคัญนะครับ ตั้งแต่โอป้าอีสานสร้างตัวตนมาเนี่ยสามปี คือขายความเป็นตัวเองตลอดครับ เพราะว่าข้อหนึ่งโอป้าเฟกไม่เป็น ข้อสองก็ไม่รู้จะเฟกไปทำไม อีกอย่างเวลาคุณต้องไปโกหกโลกใบนี้มันเหมือนกับมันอึดอัด อย่างตอนนี้โอป้าเป็นบุคลิกแบบนี้มันก็คือแบบนี้ครับ หล่อโอ้ยขอบคุณครับนะครับ คือสมมติว่าคุณเป็นคนที่ชอบใส่สายเดี่ยว ก็เอาที่มันเหมาะสม หรือคุณเป็นคนชอบใส่สูทคุณก็เอาให้มันเหมาะสม คุณเป็นคนชอบใส่ชุดแบบสไตล์เจ้าหญิง คอเต่า เสื้อคอเต่าอ่ะก็ได้ครับ เหมือนยกตัวอย่างสมมติว่า คุณไปดูครูลุงเนี่ยครูลุงเขาจะชอบแต่งตัวสวยนะครับ เออ ก็จะเป็นใน way แบบของครูลุงถูกปะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณเห็นครูลุงเออ ก็ชอบแบบครูลุง สมมุติว่าคุณเข้าของ โค้ชแบงค์เออ คุณก็จะเห็นโอเค ชอบจริตจักร้านแบบนี้แบบมีความเป็น business จังเงี้ยเป็นต้น เพราะฉะนั้นเนี่ยจงเป็นตัวเองอย่างไม่เกรงใจใครทำได้ไหมทำได้ไหมทำได้ไหมสวัสดีครับพี่มิ้นทำได้ไหมครับ ใครทำได้พิมพ์ทำได้ มาน้อยแต่เป๊ะนะครับ ในเรื่องเนื้อหาที่เราแบ่งปันให้คุณในเย็นวันนี้ อ่าเยี่ยมครับ สวัสดีครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เองเนี่ยการทำคลิป แล้วไม่มีคนดูมันส่งผลต่อยอดขายใช่หรือไม่ เพราะคุณมาสร้างตัวตนคุณไม่ได้อยากทำคลิปโชว์แต่คุณอยากทำคลิปเพื่อขายในอนาคตใช่หรือไม่ ใครคิดว่าใช่พิมพ์ใช่ จริงปะ เออ thank you คุณจอย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณทำคลิปแล้วไม่มีคนดูมันส่งผลต่อยอดขายคุณแน่นอนครับ เพราะมันไม่มีใครเห็นคุณไงเออตรงๆนอกจากเห็นแล้วก็ยังไม่หยุดดูไม่ชอบไม่ไปต่ออันนี้หนักมาก ถ้าคุณต้องการทำคลิปเพื่อเติบโตในเชิงธุรกิจ สิบเจ็ด ตุลานี้นะครับไม่อยากให้พลาดเลยสำหรับใครที่ยังพลาดลงทะเบียนอยู่ นะครับสำหรับ webinar สอนทำวิดีโอคอนเทนต์ เป็นตัวแบบที่ลึกซึ้งมากที่ทำให้คุณทำคลิปวิดีโอที่ Impact คนแล้วก็ยังได้เรียนรู้การตลาดในการทำคอนเทนต์วิดีโอด้วย นะครับแล้วก็รวมถึงเทคนิคนะครับเกี่ยวกับการพูดเชื่อมคนในคลิปวิดีโอด้วย นะซึ่งคุณจะสามารถคิดหัวข้อได้เก่งมากและคุณจะสามารถคิดเนื้อหาไม่รู้จบครับเพราะคนส่วนใหญ่ในที่นี้ไม่รู้จะพูดหัวข้ออะไรอันนี้ว่าหนักละแต่อันที่น่ากลัวที่สุดคือคุณไม่รู้ว่าคุณจะพูดหัวพูดเนื้อหาอะไรอ่ะน่ากลัวกว่าจริงไหมใครติดตรงนี้ครับหัวข้อว่าหนักละแต่ว่าเนื้อหาแม่งหนักกว่า คือคือไม่รู้จะพูดอะไรค่ะโอป้าเชื่อไม่ได้เลยเออใครเป็นสวัสดีครับอ่าพี่ อ้อยสวัสดีครับพี่จิ๊บสวัสดีครับ ใครเป็นพิมพ์เป็น อ่าโหแม่หมอไม่ได้มานานเลยนะครับพี่โจโจ้นะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยสวัสดีครับพี่ติ๊กนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยครับว่า ตัว webinar วิดีโอคอนเทนต์เราจับมือคุณพาทำในการที่คิดเนื้อหาคอนเทนต์ มีคนดูแต่ไม่มีหัวใจและคอมเมนต์มีวิธีแนะนำมีครับมาเรียนได้เลยพี่นุชชี่เหมาะมากนะครับพี่ยองใยควรมาพี่ยองใยสมัครยังไม่แน่ใจ อ่าพี่โค้ชตุ๊กตาใช่ไหมครับ พี่โค้ชตุ๊กตาใช่ไหมครับชื่อชื่อตุ๊กตาใช่ไหมครับ อ่ะโอเคซิมปันสุขเหมือนพี่พินเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราไม่มีหัวข้อว่าหนักละ แต่ไม่มีเนื้อหาที่จะพูดอ่ะ มันหนักกว่า ขอบคุณครับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ส่วนใหญ่ปัญหาของคนที่ทำคลิป คือไม่รู้จะพูดอะไร ใช่ครับตรงกับวันเสาร์ที่สิบเจ็ดตุลาไม่อยากให้พลาดครับอ่ารอบหนึ่งไม่ได้แบบรับแบบล้นนะครับอันนี้เรามีรับจำนวนจำกัดเพราะว่าเราจำกัดจำนวน host ไว้นะครับพี่ยองสมัครแล้วเย้พี่ยองเจอกันนะครับอ่าพี่ยองใหญ่ชื่อน่ารักชอบพี่เขานะครับยินดีครับ ตัวนี้นะครับจะช่วยให้คุณข้อหนึ่งคุณจะได้เรียนรู้การตลาดว่าถ้าคุณไม่มีคนรู้จักเลยในในการทำคลิปวิดีโอในการสร้างตัวตนคุณจะเริ่มจากจุดไหนดีอันนี้โอป้ามีบอกให้นะครับเป็นเรื่องการตลาดอันที่สองครับคุณจะรู้ว่า คลิปที่มัน Impact คนมันมี framework เรามี framework ให้คุณในการไปคิดและเราจะมีเวิร์กช็อปให้ด้วยนี่ไม่ใช่คลาสทฤษฎี เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็ในคลาสนี้มีการฝึกพูดนะครับในเวิร์กช็อปในรอบนี้มีการฝึกพูดด้วยและข่าวดีไปกว่านั้นครับ หลังจากที่คุณเรียนจบเรามีติดตามอีกสิบวันมีการบ้านให้ฝึกทำอีกสิบวันดีไหมครับ อันนี้เพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นครับเอออันนี้เป็นวันที่สิบเจ็ดตุลาคมนี้ตรงกับวันเสาร์เรียนเก้าโมงครึ่งถึงบ่ายสามนะครับถึงบ่ายสาม อะไรนะยุทธสามรอไว้ทำคลิปเรียนได้เลยจ้า ได้เลยครับครับสวัสดีครับพี่กีวี่นะครับ ตัวนี้นะครับก็มีพี่ๆหลายท่านมาเรียนนะครับแล้วก็สามารถทำคลิปเป็นไวรัลรวมถึงหลายท่านปิดการขายได้ด้วยนะครับ เออมีหลายท่านปิดการขายไปได้เยอะเลยนะครับอย่างเช่นพี่บงเนี่ยก็ปิดการขายได้ถูกไหมยินดีกับพี่บงด้วยเริ่มทำคลิปเก่งขึ้นมากละพี่บงนะ ขนาดเขาทำบัญชีเนี่ยมันปิดการขายยากกว่า ครีมคอลลาเจนอีกนะพี่นะครับ พี่บงเนี่ยเขาปิดดีลบัญชีไปอ่ะคือเขาเป็นทำบัญชีนะครับแล้วก็คุณเข้าใจนะว่าบัญชีอ่ะมันเป็นของที่น่าเชื่อถือมันปิดการขายยากกว่านะพี่โอป้าว่าปิดการขายยากกว่าไอ้เจ้าตัวที่เรียกว่า ปิดการขายยากกว่าครีมอีกเออใครคิดว่าใช่สวัสดีครับพี่อ้อนะครับโอ้โห อ่าพี่อ้อสวัสดีพี่อ้อยพี่อ้อ เออ อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยบัญชียังปิดการขายได้และแน่นอนพี่ออนเนี่ย ก็ปิดประกันด้วย ยอดแสนหนึ่งได้ค่าคอมมาสี่หมื่น ทำอยู่หกคลิป สุดยอดเนาะแต่ว่าแสดงความยินดีด้วยจริงๆจุดประสงค์ของการทำราคาพิเศษนี้นะครับก็เพื่อช่วยนะครับให้พี่ได้มีโอกาสเข้ามาเรียนแบบง่ายๆแล้วก็เอาไปทำมาหากินและเอาไปสร้างชีวิตคุณนะด้วยวิดีโอคอนเทนต์นี้ซะนะครับ มีรอบเดือนพฤศจิไหมต้องรอติดตามดูครับพี่อ้อย เนื่องจากว่าโอป้ามีคิวยาวมากนะครับตั้งตั้งแต่เดือนนี้เลยอ่ะมีคิวยาวมากไม่แน่ใจว่าพฤศจิมีไหมอาจจะมีแต่ไม่แน่ใจวันยังไงเดี๋ยวพี่อ้อยติดตามเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับพี่ลุงนะครับยังไงพี่อ้อยติดตามเรื่อยๆนะครับเพราะว่าแบบโอป้าคิวเต็มทุกอาทิตย์เลยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องหาวันให้นะครับเดี๋ยวต้องหาวันให้อีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวพฤศจิหาวันให้พี่อ้อยติดเรียนใช่ไหมได้ครับยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงพี่อ้อยลองติดตามวันเรื่อยๆนะครับ อืม เดี๋ยวพี่อ้อยติดตามเรื่อยๆก็ได้พฤศจิต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะครับเพราะจริงๆตอนนี้ตารางเต็มยาวถึงพฤศจิเลยนะทั้ง train แบรนด์ทั้งแบบ consult ต่างๆนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวดูวันให้อีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะลองลองลองสลับวันดูให้อีกทีหนึ่งถ้าถ้าได้นะครับอ่าเพราะว่าอันเนี้ยเราเน้นให้นักเรียนทำจริงและมีผลลัพธ์แล้วก็เดี๋ยวคุณจะได้ฝึกพูดด้วยนะครับแล้วก็ฝึกทำคอนเทนต์จริงๆนะครับฝึกพูดฝึกทำคอนเทนต์จริงๆหมายถึงพูดออกหน้ากล้องเนี่ยคุณพูดในซูมกับโอป้าเนี่ยแล้วก็ฝึกทำคอนเทนต์จริงๆซึ่งคุณจะรู้เลยว่าแม่งฉันเก่งคอนเทนต์ขนาดนี้เลยเหรอวะ เอ้ยมาเรียนเลยพี่เหมียวนะครับฉันเก่งคอนเทนต์ขนาดนี้เลยเหรอวะอันนี้ควรเรียน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในไลน์กลุ่มหลังจากที่คุณเรียนจบแล้วพอวันต่อมาเรามีการบ้านให้อีกสิบวัน มีการบ้านให้อีกสิบวันนะครับ แล้วก็การบ้านเนี้ยก็สามารถเอาไปฝึกในช่องของคุณได้เลยไม่ว่าจะเป็น TikTok ไอ จี YouTube หรือจะเป็น Facebook ได้ครับ โอเคไหมเออนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากฝึกมาเลยนะครับอันนี้เป็นรุ่นที่สองแต่ละรุ่นเนี่ยจัดไม่ได้ตรงวันกันเท่าไหร่นะครับมันมันอยู่ที่ว่าโอป้ามีมีตารางว่างหรือเปล่า ตอนนี้ตารางยังเต็มอยู่ยังไงเดี๋ยวพฤศจิเดี๋ยวรอหาวันนะครับเดี๋ยวรอแจ้งอัปเดตไปเรื่อยๆนะยังไงถ้าเกิดว่าคุณติดตามในไลฟ์สดโอป้าตอนเช้าหรือตอนเย็นหรืออาจจะช่อง YouTube มันจะมีแจ้งไว้ตลอดนะครับไม่อยากให้พลาดเลยใครสนใจก็กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้นะครับกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ถ้าคุณอยู่ใน TikTok ถ้าคุณอยู่ที่เพจ Facebook นะครับก็ inbox เพจได้เลยถ้าคุณอยู่ที่ YouTube นะครับก็กดข้างใต้นะครับมันจะมีคำว่ารายละเอียดแล้วเลื่อนลงมาที่ลิงก์ของ ไลน์ แอดนะครับก็สามารถสมัครได้เลยครับพี่อ้อยรอเลยติดเรียนใช่ไหมเจอกันนะครับพี่อ้อย เราเน้นผลิตนะครับคอนเทนต์ให้คุณเอาไปทำได้ การบ้านก็ไม่ใช่ขี้ๆนะครับการบ้านนี่ก็ถือว่า advance พอควร ก็ลูกศิษย์เราเอาไปทำแล้วก็ได้ยอดไวรัลคลิปอ่ะเออการบ้านก็ไม่ขี้นะครับการบ้านก็สามารถทำให้คุณเป็นไวรัลคลิปได้นะครับ แน่นอนครับคุณอยากมีพี่เลี้ยงอันนี้เราตั้งใจถึงแม้มันจะร้อยเก้าสิบเก้านะครับเพราะว่าอยากช่วยคุณในยุควิกฤตโควิดแค่นั้นเอง นะครับ อันนี้เป็นรุ่นที่สองนะครับไม่อยากให้พลาดเนาะสิบเจ็ดตุลาคมเก้าโมงครึ่งถึงบ่ายสามนะครับเดี๋ยววันนี้โอป้าจะฝากไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวโอป้าต้องไป train นักเรียน The Trainer แล้วนะครับโอเคไหมได้เลยครับใครที่ อ่ายืนยันว่าทำได้จริงๆนะพี่มิ้นก็มาจากตัว webinar นี้นะครับตัวนี้เรียนผ่านโปรแกรม Zoom เก้าโมงครึ่งถึงบ่ายสามนะครับมีไลน์กลุ่มให้ด้วย นะครับโอเควันนี้เดี๋ยวเราฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับยังไงเจอกันพรุ่งนี้นะเจอกันนะครับอาจจะ เวลาเก้าโมงครึ่งนะครับหรืออาจจะเร็วขึ้นมาหน่อยนะครับเนื่องจากพรุ่งนี้วันเกิดโอป้าเนาะโอป้าไปไปทำบุญนะครับยังไงก็อาจจะอยู่ประมาณนี้แหละนะครับเก้าโมงเก้าโมงครึ่งนะครับลองดูนะครับวันนี้ได้อีกหนึ่งคลิปกับโอป้าคลิปไวรัลใช่ไหมสุดยอดมากนะครับเก่งมากพี่มิ้น เนี่ยครับเป็นผลของการลงมือทำเรามีการติดตามสิบวันนะครับให้กับพี่ๆนะครับ เราตั้งใจที่จะให้ผู้ประกอบการในประเทศไทยเนี่ยสามารถที่จะอยู่รอดและก็ต่อยอดได้ในยุควิกฤตด้วยวิดีโอคอนเทนต์ คือตอนนี้อาวุธสำคัญของคนทำออนไลน์คือวิดีโอคอนเทนต์และไลฟ์สดครับส่วน webinar Infopreneur เนี่ยรอบหน้าอาจจะเป็นไลฟ์สด ส่วน webinar วิดีโอคอนเทนต์ยังมีอยู่ครับเพราะว่ามันยังเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับพี่อยู่ส่วน webinar Infopreneur รอบหน้าอาจจะเป็นไลฟ์สดเพื่อธุรกิจเพื่อการขายอย่างเช่นคุณปิดการขายในไลฟ์สดอันนี้เป็นต้นนะครับ อ่าคลิปพี่พัดกำลังลุ้นไวรัลกับโค้ชทำได้แน่นอนครับพี่นะครับทำได้แน่นอนนะครับสุขสันต์วันเกิดขอบคุณค่ะขอบคุณครับพี่ลุงนะครับพอดีพรุ่งนี้อ่าขอบคุณครับพี่โอสวัสดีครับพรุ่งนี้วันเกิดจะไปทำบุญนะแต่วันนี้เรากินกันก่อนก็เลยมาช้านิดนึงนะครับแล้วก็พี่ๆท่านใดที่ส่งส่งผ้าไหมไทยมาให้พี่ๆท่านใดส่งผ้าสโลงมาให้พี่ๆท่านใดส่งเอ่อที่ประคบหลังมาให้แสดงตัวด้วยนะครับแต่ยังไงก็ขอบคุณผ่านช่องทางนี้เลยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ส่งของมาให้ของขวัญมาให้วันนี้นะครับขอบคุณมากเลยมีหลายท่านเห็นแอดมินบอกว่า inbox ไปถามที่อยู่ใน ไลน์ แอดหรือในเพจใช่ไหมสวัสดีครับพี่แพตตี้ขอบคุณมากนะครับแต่ว่า ไม่มีใครบอกเลยว่าส่งมาจากพี่อะไรนะครับโอป้าก็ก็เรียกไม่ถูกว่าใครส่งมาบ้างมันเป็นผ้าไหมไทยเป็นผ้าสโลงอันนี้มีมีสองกล่องนะอีกกล่องหนึ่งก็เป็นน้ำหอมโจมาโลน อีกอันนึงก็เป็นลูกประคบอ่ะเขาเรียกว่าอะไรลูกประคบหลังอ่ะสมุนไพรประคบหลังนะครับน่ารักมากส่งมานะครับ เจ็ดถึงแปด อันนะครับยังไงก็ขอบคุณตรงนี้นะพอดีพี่พี่ๆไม่ได้ใส่ Post-it มาโอป้าไม่รู้ว่าเป็นของใครนะครับแล้วชื่อมันก็ไม่กรอกกันเนี่ยนะครับก็เลยเดี๋ยวยังไงก็ฝากขอบคุณตรงนี้นะครับขอบคุณมากเลยนะครับได้เลยขอบคุณครับพี่นะครับขอบคุณรวยๆรวยๆเช่นกันนะครับก็ใครใครส่งมาก็แสดงตัวใน ไลน์ แอดหน่อยละกันนะพี่จะได้ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งเนาะคือมันไม่มี Post-it เลยนะครับว่าว่าใครส่งมา คือแบบโอ๊บก็อยากจะขอบคุณแต่แบบเรียกชื่อไม่ถูก <laughs> เออนะครับแม่แม่ก็ใส่ด้วยนะครับขอบคุณครับนะขอบคุณมากเลยค่ะพี่นะครับแม่ก็ใส่ด้วยแม่ชอบมากนะครับเออกางเกงสโลงแล้วก็มันเป็นผ้าไหมแม่ชอบนะครับแม่ชอบนะแม่บอกว่าขอบคุณมากเลยครับนะแม่แม่บอกว่าขอบคุณมากแล้วก็รอบก่อนก็มีคนส่งขนมสตาร์บัคมาให้กิน <laughs> คือของกินเยอะนะครับที่บ้านนี้รอบก่อนก็มีซากัว มีครีมทาผิวมีพรมเช็ดเท้านะครับโอ้ ขอบคุณมากเลยนะครับทุกคนแล้วก็มีผ้ากันเปื้อน ขอบคุณจริงๆที่ที่ที่สนับสนุนกันนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกๆอย่างที่พี่ตั้งใจทำสิ่งดีๆนี้ส่งคืนสู่พี่ทุกท่านด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อ่าขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญทุกท่านนะครับมาวันนี้เดี๋ยวเราฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันตอนเช้าพรุ่งนี้ที่ TikTok นะครับ ได้เลยขอบคุณมากเลยค่ะพี่นะครับไลฟ์สดเราเนี่ยมีสองช่วงเวลาคือเก้าโมงครึ่งกับ สิบแปดนาฬิกาโอเคไหม ถ้าเป็นตอนเก้าโมงครึ่งมีที่ TikTok ไม่มี save ไม่มีอัด แต่ถ้าเป็นตอนเย็นจะมีที่ TikTok แล้วก็เพจโอปป้าอิสาน และคุณยังย้อนหลังได้ที่ YouTube โอปป้าอิสานได้ด้วยสำหรับใครนะครับที่อยากจะเรียนฟรีก็สามารถไปที่ YouTube ได้ครับ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์แล้วเลื่อนมาที่ปุ่ม YouTube สามารถเรียนย้อนหลังได้ครับ อย่างตัวนี้จะเป็น playlist ไอเดียทางธุรกิจ คุณสามารถเรียนย้อนหลังได้ รวมถึงใครที่ชอบยิง ad ใครที่ชอบ TikTok หรือสร้างตัวตน หรือบางท่านอาจจะเรียนใน playlist ของ TikTok ตอนนี้ TikTok โอป้ามี playlist แล้วนะครับ สามารถกดที่หน้าโปรไฟล์แล้วมันจะมี playlist คุณชอบ NLP คุณเรียน NLP คุณอยากดูรีวิวของลูกค้าโอป้าคุณดูรีวิวได้นะ เดี๋ยวเราทยอยลงรีวิวให้นะครับ รีวิวเราเยอะมาก เดี๋ยวเราจะเริ่มเอาทยอยมาลงที่ TikTok ให้ละ ถ้าอยากดูรีวิวเต็มๆไปดูที่ YouTube กับเพจได้ ถึงผลลัพธ์การเรียนนะครับของนักเรียนสร้างเงิน หก หลัก เจ็ด หลักมานะครับ แตะหลักล้านกันสบายๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยู่ใน TikTok ถ้าขี้เกียจไป YouTube ก็ดูที่ playlist นี้ละกัน แต่ว่าถ้า YouTube มันอาจจะละเอียดกว่านิดหน่อย นะครับ มันก็จะมีทั้งยิง ad การขาย content marketing ไอเดียทางธุรกิจเยอะมากเลยนะครับ มันจะมีแบบตัวเยอะนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ซีเรียสก็อยู่ใน playlist TikTok เนาะ อันนี้ทำมาให้แล้วนะครับวันก่อนเนาะ สามารถเข้าได้เลยนะครับ โอเค วันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกคนที่อยู่ในเพจด้วยนะครับ สวัสดีครับ